หลายคนคงเคยได้ยินข่าวเรื่องของงูแอบเข้ามาอยู่ในบ้าน ตามห้องน้ำบ้าง ตามฝ้าเพดานบ้าง หรือว่าตามสวนกันมาบ้างใช่ไหมครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่างูนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษ อีกทั้งยังไว้ใจไม่ได้เลยว่าจะฉกกัดเราเมื่อไร ดังนิทานชาวนากับงูเห่า มันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน หากว่าวันหนึ่ง บ้านของเราจะถูกเจ้าสัตว์มีพิษชนิดนี้บุกเข้ามาอยู่ในบ้าน ดังนั้นหากเรามีหนทางป้องกันไว้ย่อมจะดีกว่า 6 ต้นไม้ที่ปลูกแล้วสามารถป้องกันงูไม่ให้มากวนใจในบ้านของเราได้ ต้นไม้ชนิดแรกก็คือต้นระย่อม ต้นระย่อมเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ย ต้นไม้ชนิดนี้มีความสูงประมาณ 30-70 เซนติเมตร ผลัดใบช่วงฤดูแล้งและผลิใบในช่วงฤดูฝน ส่วนปลายของดอกเป็นสีขาว โคนดอกเป็นชมพูหรือว่าแดงเข้ม ที่ต้นระย่อมเป็นต้นไม้ที่สามารถไล่งูได้ก็เพราะว่าต้นระย่อมนั้นมีฤทธิ์รบกวนระบบประสาทและระบบหัวใจของงูครับ นอกจากนี้ต้นระย่อมยังเป็นสมุนไพรที่สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ 2. ฟ้าทลายโจร เชื่อว่าหลายคนได้ยินสรรพคุณของฟ้าทลายโจรมาหลากหลายสรรพคุณเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน การต้านไวรัส และการยับยั้งการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ แต่ทราบหรือไม่ครับว่าฟ้าทลายโจรนั้นอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหญ้ากันงู เพราะว่าหากงูเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วสัมผัสเอากับราก หรือว่าใบของฟ้าทลายโจรแล้วล่ะก็จะทำให้ผิวหนังของงูปวดบวมได้ หลายคนจึงนิยมปลูกฟ้าทลายโจรไว้เพื่อป้องกันงูเข้าบ้านนั่นเอง 3. ต้นจิงจูฉ่าย อีกหนึ่งต้นไม้ที่กันงูมากสรรพคุณก็คือต้นจิงจูฉ่าย หรืออีกชื่อหนึ่งที่หลายคนรู้จักกันก็คือต้นโกจุลาลัมพา ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยถึงสรรพคุณในเรื่องของการลดความดันโลหิต การขับลมและการลดกรดในกระเพาะอาหาร และยังปลูกง่ายด้วยการปักชำหรือว่าเพาะเมล็ด และสรรพคุณที่น่าสนใจหนึ่งอีกสรรพคุณก็คือ เป็นพืชที่เป็นฤทธิ์เย็น รวมไปถึงมีกลิ่นฉุน เมื่อได้กลิ่น งูก็จะเลื้อยหนีไป เพราะรู้สึกว่าไม่ชอบกลิ่นของมันนั่นเองครับ ต้นไม้กันงูชนิดที่ 4 นั่นก็คือว่านนาคราช ว่านนาคราชหรือว่าต้นพญานาคราช ว่านชนิดนี้เป็นต้นไม้ในกลุ่มของต้นตะบองเพชร มีสรรพคุณในการแก้พิษงู แก้พิษตะขาบ แก้พิษแมงป่อง รวมไปถึงสามารถไล่งูได้เช่นกัน เพราะว่าน้ำมันของว่านพญานาคราชนั้นมีกลิ่นแรงมากๆ จึงสามารถไล่งู เพราะว่างูนั้นไม่ชอบกลิ่นฉุนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าว่านพญานาคราชออกดอกจะนำโชคนำลาภมาสู่บ้าน ทำให้พืชชนิดนี้เป็นพืชไล่งูชนิดที่นิยมปลูกกันมากนั่นเองครับ 5. กุยช่ายประดับ อีกต้นไม้ที่สามารถไล่งูที่เรานำมาบอกต่อในวันนี้ก็คือต้นไม้ดอกสีม่วงสวยงาม กุยช่ายประดับนั่นเอง ต้นไม้กันงูความสูงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตร กลิ่นคล้ายกับกุยช่ายทั่วไป แต่ในส่วนของดอกและใบนั้น นิยมนำมาประดับตกแต่งมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่มีกลิ่นเฉพาะนั่นเองทำให้กุยช่ายประดับสามารถไล่งูให้ออกไปจากสวนและจากบ้านของเราได้ กุยช่ายม่วงมีอายุยืนหลายปี ซึ่งไม่ใช่แค่กันงูได้เท่านั้นนะครับ แต่กุยช่ายม่วงนั้นยังสามารถกันยุงและกันหมัดไม่ให้เข้ามาในบ้านได้ด้วยนะครับ ต้นไม้ชนิดที่ 6 ที่สามารถกันงูได้ก็คือต้นดาวเรือง ปิดท้ายกันที่ไม้ล้มลุก ต้นไม้กันงูอย่างต้นดาวเรือง ลักษณะเด่นของต้นดาวเรืองก็คือมีกลีบดอก มีลักษณะซ้อนกันหลายชั้น เป็นวงกลมและเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่มากกว่าความสวยงามนะครับ เพราะว่ากลิ่นของดอกดาวเรืองนั้นสามารถรบกวนการจู่โจมของงูได้ ส่วนยางในต้นของดอกดาวเรืองนั้นก็มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังงูระคายเคือง รวมไปถึงทำให้สายตาของงูพร่าเลือนลางได้เช่นเดียวกัน ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ไล่งูที่มีความสวยงาม ควรค่าแก่การปลูกเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 6 ต้นไม้กันงูที่มีสรรพคุณในการป้องกันงูสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีป้องกันงูแบบธรรมชาติแล้วล่ะก็ สามารถเลือกปลูกต้นไม้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ช่วยในการไล่งูตัวร้ายให้ออกจากบ้านของเราเท่านั้น แต่ต้นไม้เหล่านี้ก็ยังช่วยให้บ้านของเราน่าอยู่และร่มรื่นไปด้วยนะครับ